ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ทินนัง รัตนานัญจะ
ทินนัง รัตนานัญจะ
มหาภิกขุสังฆัสสะจะ
มหาภิกขุสังฆัสสะจะ
สามเณรานัญจะ
สามเณรานัญจะ
สีละวันตานัง
สีละวันตานัง
อุปาสกานัญจะ
อุปาสกานัญจะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ติระตนัญจะ
ติระตนัญจะ
มหาภิกขุสังโฆจะ
มหาภิกขุสังโฆจะ
สามเณราจะ
สามเณราจะ
สีละวันโต
สีละวันโต
อุปาสกาจะ
อุปาสกาจะ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหันตุ
ปะฏิคคัณหันตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ